เตือนภัยพายุเฟิงเฉินฉบับที่ เก้า พายุร้อนกำลังแรงอาจก่อฝนถล่มอีสานและภาคใต้ ประชาชนในพื้นที่เหล่านี้ต้องระมัดระวัง ข่าวด่วนเกี่ยวกับสภาพอากาศ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนภัยเกี่ยวกับพายุเฟิงเฉินฉบับที่ เก้า ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพายุเฟิงเฉินหรือที่เรียกว่า พายุโซนร้อนกำลังเติบโตแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดฝนตกหนักในภาคอีสานและภาคใต้ของประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์พายุ ณ เวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบแปด พายุเฟิงเฉินอยู่ในสภาพที่กำลังแรงขึ้นมีศูนย์กลางอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรตอนเหนือของเมืองดานังประเทศเวียดนามกำลังเคลื่อนตัวช้าๆทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นพายุนี้มีศักยภาพที่จะก่อให้เกิดฝนฟ้าคะนองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้อาจส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่เขาใกล้ทะเลและลุ่มน้ำ คำเตือน กรมอุตุนิยมวิทยาแนะนำให้ประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนี่คือส่วนที่สร้างความสนใจ พายุเฟิงเฉินซึ่งเป็นพายุร้อนที่เกิดขึ้นทุกปีในบริเวณทะเลจีนใต้มักจะก่อให้เกิดฝนตกหนักในภาคใต้ของประเทศไทยปีนี้พายุนี้อาจก่อให้เกิดฝนถล่มอีสานเช่นกันซึ่งเป็นประเด็นร้อนในหมู่ประชาชนและผู้ประกอบการการท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามการที่พายุนี้จะก่อให้เกิดผลกระทบอย่างไรจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในพื้นที่และการเติบโตของพายุต่อไป คุณคิดว่าพายุเฟิงเฉินจะก่อให้เกิดผลกระทบอย่างไรกับภาคอีสานและภาคใต้ในปีนี้อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น